ครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้เราจะเห็นนักกีฬาฟุตบอลหลายคนนะครับที่มีการใส่หน้ากากที่บริเวณครอบใบหน้าไว้ ส่วนหนึ่งคือเขาใส่เพื่อการรักษานะครับซนฮึงมินเนี่ยได้รับการบาดเจ็บก่อนฟุตบอลโลกครั้งนี้โดยโดนศีรษะกระแทกที่บริเวณเบ้าตา ซึ่งการตรวจรักษาพบว่ากระดูกเบ้าตานะครับมีการแตกหักร้าวซนฮึงมินได้รับการผ่าตัดรักษาก่อนที่จะมาบอลโลกนะครับ เพราะฉะนั้นหลังการผ่าตัดรักษากระดูกเบ้าตานั้น เราจำเป็นจะต้องรอให้กระดูกรอบเบ้าตามีความแข็งแรงก่อนซนฮึงมินเลือกใส่อุปกรณ์ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการกระแทกซ้ำที่บริเวณกระดูกที่ได้รับการผ่าตัดไว้ครับแมสที่ใช้ในการป้องกันเนี่ยนะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งต้องสั่งทำพิเศษนะครับให้ซนฮึงมินใส่คนเดียว เพื่อให้การกระแทกรอบเบ้าตาเนี่ยไม่ส่งผลต่อการใช้งานหรือแข่งกีฬานั่นเองนะครับ กีฬาบางประเภทนะครับเราจะใส่เพื่อป้องกันการบาดเจ็บโดยตรง เช่น กีฬาที่มีการแข่งขันปะทะกัน ยกตัวอย่างเช่น นักมวยหรือเทควันโดนะครับเราจะใส่อุปกรณ์ที่เป็น head guard เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการสู้กัน การแข่งขันกัน ส่วนกีฬาที่เห็นว่าใช้ head guard นะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่ใบหน้าที่เราเห็นบ่อยที่สุดก็คืออเมริกันฟุตบอลครับ ซึ่งทำมาจาก ตัวของโลหะนะครับกันการกระแทกอย่างแรงได้ครับ ครับสำหรับกีฬาประเภทฟุตบอลนะครับ อุปกรณ์ที่เรานิยมใช้ป้องกันจริงๆแล้วจะเน้นไปทางส่วนล่างของขานะครับ เช่นพวกสนับแข้งนะครับ มีความจำเป็นนะครับ เนื่องจากว่าต้องมีการปะทะกันทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจตลอดเวลานะครับ การที่เราใส่อุปกรณ์ป้องกันบริเวณหน้าแข้งเนี่ยจะช่วยลดการบาดเจ็บได้โดยตรงครับ ส่วนที่ซนฮึงมินใส่นะครับ ไม่ใช่แฟชั่นนะครับ แต่ใส่เพื่อการรักษานะครับ